นี่ มัน สี อะไร สีอะไร
โอ้ย
แกทรยศเขา
อะไรมันมีสีฟ้าเนี่ยอะไรเนี่ย
มันเกินไปหรือเปล่าคุณเป็นครอบครัวหัวฟ้านะเอาจริงๆนะผมขอพูดเลยคือคลิปนี้
เราเป็นแฟนหัวฟ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวหัวฟ้า
คือคลิปนี้
เราเป็นแฟนหัวฟ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวหัวฟ้าเราเป็นแฟนหัวฟ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัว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 
คือคลิปนี้ ทุกคนเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมครับ เขาเป็นหนึ่งในคนทรยศครับ ดูดีๆ
อะไร
เขากำลังทรยศ
ทรยศอะไร
นี่ มัน สี อะไร สีอะไร
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยจะมาพูดใกล้ทำไมเนี่ย สีฟ้าไง ทำไมเป็นไร
มันใช่สีฟ้าตรงไหน
เฮ้ยแกอย่ามาใกล้ได้ไหม
มันไม่ใช่สีฟ้า
แกอย่ามาใกล้ได้ไหม
มันคือสีแชมพู ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้คุณลาออกจากแก๊งหัวฟ้าแล้วใช่ไหม
ยัง
แล้วทำไมคุณถึง ทำแบบนี้ โอ้โหจะปังปัง
ถ้าปิดปากแกคงมีแต่ผ้าแล้วมั้งน้ำลาย
ทำไมทำเมื่อกี้ทำไมเข้าใจ
เป็นไรเนี่ยถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปแกทรยศ คลิปวันนี้ไม่มีอะไรเลยแกทรยศเขา
อะไรมันมีสีฟ้าเนี่ยอะไรเนี่ย
แต่มันมีสีอื่นมาแสดงว่าแกเริ่มจะมีใจไปทรยศแล้ว
เดี๋ยวเขาจะทำสีลุงเลย
มันเกินไปหรือเปล่าคุณเป็นครอบครัวหัวฟ้านะเอาจริงๆนะผมขอพูดเลยคือคลิปนี้
เราเป็นแฟนหัวฟ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวหัวฟ้า
โห คือคลิปนี้
เราเป็นแฟนหัวฟ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวหัวฟ้าเราเป็นแฟนหัวฟ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัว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 หัวฟ้าจ้ะแกเอาขนมให้เขาบ้างสิเนี่ย
คือคลิปนี้ นอกจากขนาดนี้ยังใช้อีกเหรอ คุณกล้าใช้ผมอีกเหรอคุณกี้
นะขนมหน้าทีวีเอามาให้เขาดิ
ขนมแหละ
ข้าวแตน
ข้าวอะไรนะ
ข้าวแตน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวแตน
ข้าวแตนทำไมถึงมันถึงเรียกว่าข้าวแตนนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวอะไรนะลืม
ข้าวแตน
ไม่ใช่ข้าวแตนอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเรียกอะไร
ข้าวพองเหรอ ข้าวอะไรวะ ไอ้บอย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  บอย ข้าวที่มันอยู่ตรงข้างหน้าไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าข้าวอะไรวะ ข้าวเนี่ยเปิดประตูดิเนี่ยข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวอะไรวะ เนี่ยข้าวเนี่ย
ข้าวแตน
ข้าวแตนไม่นอกจากข้าวแตนเขาเรียกว่าข้าวอะไร
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบไหมข้าวเกรียบมันไม่ได้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อขนมเล็บมือนางขนมนางเล็ดขนมนางเล็ดเรียกขนมนางเล็ด
ไม่ใช่ ฮะ นะฮะโอเคบอยอาบน้ำต่อได้อ่ะใช่เหรอเขาไม่ได้เรียกว่าดินสอพองเอ้ยไม่ใช่ข้าวพองเหรอ
ดินสอพองต้องไปเล่นสงกรานต์แล้วแหละ
มันคือข้าวอะไรอ่ะ
ดินสอพอง
ดินสอพองไอ้ต้องหาถามไอ้ต้อง ต้องน้อง วันนี้ที่คุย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 
โดดไปไหน
ไออันนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรวะไอ้ต้องเนี่ยเนี่ยไอ้รสขนมเนี่ยเขาเรียกว่าขนมอะไรวะ
ขอโทษฮะ <laughs> ไม่รู้นะ
ไปครับหน่วย ไอ ที go to Google แล้วค่อยมารายงานพี่ เขาว่ามันเรียกว่าข้าวพองขนมข้าวพอง
ซื้อมานานแล้วอ่ะไม่ติดถุงเหนียว
แกเรียกว่าอะไร
ป่ะ ป่ะ
ขนมแกเรียกว่าขนมอะไร
ข้าวแตน
ข้าวพอง
อ่ะ
นั่นหนึ่งหาที่ตั้ง
ข้าวทอดข้าวทอด
ที่ตั้งกล้อง เมื่อไม่มีกรอยู่นี่คือที่ตั้งกล้อง
โอเคเดี๋ยวว่า
ข้าวพองทุกคนครับคนดูเรียกว่าอะไร
ข้าวแตนข้าวแตน
เขาแต่งเขาแต่ง
นอกจากข้าวแต่นเขาเรียกว่าข้าวอะไร
นางเล็ด
พี่กี้รู้อ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยมันไม่ได้เรียกว่าข้าวพองเหรอทุกคนมันเรียกว่าข้าวพองนะคนไทยอ่ะ
มีไหม
แต่มันอร่อยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมกินให้ดูนี่
ไม่มี มีคอตายแล้วตอนนี้ ข้าวแตนต้องกินน้ำด้วย จะไปถ่ายแล้วถามว่าข้าวอะไรหรือยังไง
หืม อ๋อลืมเลย
Thank you
แกทรยศ
ทรรศ
ใช่ทรยศ
ทรรศอะไร
ตอนนี้มีคนทรยศหลายคนแล้ว
ทรเยอะ
ดีมเมอร์จานทีมคนบ้านนู้นทรยศทำผมเป็นสีแดงหมดเลย
ตอนนี้เราแค่มีแค่ผัวเมียหัวฟ้าเว้ย
ค่ะแล้วคนอื่นไม่ใช่หัวฟ้าแล้วทุกคนอ่อยหมดแล้วทุกเพราะฉะนั้นยกเลิกติดตามพวกมันให้หมดแล้วมาติดตามพี่คนเดียว
ใช่
น้องบอกว่าผมติดตามสองช่องพี่ หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับจริงๆไม่ว่าน้องคนอื่นจะหัวสีอะไรก็ยังเป็นน้องพี่เหมือนเดิมแล้วยังเป็นครอบครัวหัวฟ้าเหมือนเดิมแต่แก เป็นแฟนเขาแท้ๆทำไมแกถึงทำแบบนี้
ใช่
แกจะเปลี่ยนสีผม
เขาไม่ได้เปลี่ยน
เพื่ออะไร
อย่าดึงอย่าดึง
เพื่ออะไร
เดี๋ยวทรงหมดอย่าดึง
ทำไมแกทำแบบนี้
เขาก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยเขาแค่ทำต้อนรับสงกรานต์เฉย
มาให้ดูสิ
เอามาใกล้ๆ
อุ้ย เดี๋ยวจะตลกตลกแล้ว
ใคร
ตลกแล้ว
ใครอ่ะ
ฮะ
นั่นแกถามเขาหรอ
นู่นไอ้นั่นทำ
แกเคยโดนฝ่าพระบาทเตะปากปะฝ่าพระบาทเตะปากปะ
ให้ใครทำเขาไม่ได้ทำแกไอ้ต้องเอื้อมมือมาจากหลังกระจก
ถ้าจะคุยกับกูมันยังไม่กล้าคุยเลยมันจะกล้าตบหัวกูหรอมันจะกล้าตบหัวกูหรอ
พี่กี้ทำผมสีใหม่ทรยศผมนะครับทุกคน
ไม่ใกล้สงกรานต์แล้วไงก็อยากมีสีแบบเจ็บๆบ้าง
อืมสีเจ็บๆนี่มานี่เดี๋ยวเนี่ยจะทำสีเจ็บๆไม่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาทำให้แกก็ทำสีเจ็บนะแกไม่รู้ตัวหรอว่าแกทำสีเจ็บ
เหลี่ยม ไม่
ไหนดูดิไหนดูดิขอจับหน่อย
อะไรอะไร
ผมเป็นไงบ้าง สวยเลย ไม่
<laughs>
แกไม่เอายา
แกครับว่าสีเจ็บเหมือนกัน
สีอะไรเจ็บ
นี่สีนี้เจ็บอ่ะก็นะครับทุกคนครับไม่มีอะไรมากนะวันนี้ผมก็แค่อยากจะถ่ายคลิปชีวิตประจำวันอยู่กับแฟนเฉยๆก็คือ
เต้งเน่งเต้งเน่ง เต้งเน่ง
ก็คือว่าตอนนี้คือเอ่อ
หอมหน่อยหอมหน่อย โอ้ยรักผัว รักหน่อยรัก
เอ๊ะ
รักเขาไหมรักเขาไหม
รัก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 
คืนนี้ไปไหนดี
อืม
อยากไปกินยำวุ้นเส้นอ่ะ แก
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ก็เขารักแกไงวันเนี้ย
พอครับพอพอพอ
ทุกคนพี่แค่อยากไปกินชาบูจิ้มจุ่มพี่เนมก็ไม่พาไปทำงานทั้งวันเหนื่อยก็เหนื่อยรักไหม
ไฟแดงแต่นะจะจิ้มจุ่มอะไรไม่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 
ไม่ไปกินจิ้มจุ่มหอมแก้มเขา รักไหม
อืม
หอมดีๆหอมแก้ม
อืม
บอกรักก่อน
นะครับ
รักกี่สามโลกกี่โลก
รักเท่ากับเอ่อ เม็ดทราย
เม็ดทรายกี่เม็ด
ที่อยู่ในโถอะไรเล็ก
แกเขารักแกเท่าฟ้า
ๆเท่าฟ้าเท่าไหน
เท่าจักรวาล
จักรวาลไหน
จักรวาลพิภพไททัน
ไปยังไงได้ยังไง
ถึงช่วงบอกรักกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งแบบน่ารักน่ารักอะไร
เออ นี่ผมจะเล่าให้ฟังพี่กี้เนี่ยเดี๋ยวนี้คือเขาไปเที่ยวผับไงไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไง
ใคร
แกแหละเข้าไปเที่ยวผับ
ก็เขาโตแล้วไงอายุยี่สิบแล้วเขาก็ไปเที่ยวได้ดิเขาไม่ผิด ทำไมอ่ะ
คือผมอะแบบเป็นคนตอนนี้คือผมอะเมื่อก่อนอาจจะเที่ยวอาจจะอะไรก็จริงเว้ยแต่ตอนนี้คือผมมาเป็นคนรักสุขภาพมาก
ก็สลับกันไง สลับกันไง
แกเป็นอย่างนี้ไม่เมื่อไหร่มันจะได้หยุดเรา
อะไรหยุด
หยุดเที่ยวอะ
หยุดสิสามสิบก็หยุดอีกสิบปี
อีกสิบปีสี่สิบแล้ว
อีกสิบปีเขาจะสามสิบตอนนี้เขาอายุยี่สิบอยู่
ใช่ครับตอนนี้พวกเราอายุยี่สิบอยู่นะครับมีลูกสองคนพี่กี้มีลูกแต่สิบเจ็ดอ่ะเอานับมันไปได้แกมีลูกแต่สิบเจ็ดเลยนะ
ไม่มีแต่คนบอกว่าเขาหน้าเด็ก
เออใช่เหมือนกันผมอ่ะจะไปเที่ยวผับเที่ยวอะไรอ่ะตำรวจตรวจบัตรนะนี่ล่าสุด
เขาคิดว่าเราอายุสิบเก้า
ใช่ล่าสุดนี่มีเด็กอายุประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่เดินมาโต๊ะผมแล้วแบบน้องๆยืมไฟแช็กหน่อยผมนี่แบบ น้อง ฝนตก อ่ะโอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากก็เลยแบบแค่คิดถึงคนดู
เผื่อคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
แค่คิดถึงไปคิดถึงเพราะว่าจริง
ไม่มีคลิปแกล้งนะ
ใช่ใช่นะฮะ
วันนี้ไม่มีแกล้งมีแต่
อ๋อวันนี้ไม่มีแกล้ง
ตบหัว แกพี่แกยังตบหัวเขาเลย
ก็นะครับก็คือจริงๆแล้ววันนี้จะไม่มีคลิปลงนะแต่ว่ามีคลิปนี้ให้ดูกันสนุกสนุกเพลินๆนะครับเผื่อคิดถึงพวกเรานะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรายการวันหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปแล้
บ๊ายบาย
วบ๊ายบา ย
Let's go แล้วถ้าหากใครอยากจะดูคลิปที่อำลาน้องกรณ์สุดท้ายก็สามารถกดดูได้ ตรงนี้เลยครับ
ตะกร้าหน้าโปรไฟล์
ตะกร้านะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ขายของ TikTok